สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเรา t r u อาร์เ o ชสดีสังหารีวดีสำหรับคุณนะครับวันนี้เราก็มีแปลงที่สวยที่จะนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมนะครับแปลงนี้อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่อำเภอบางเลนนะครับเป็นแปลงที่ทำเลโอเคเลยครับแปลงดีนะครับเพราะว่าถนนนี่นะครับทางเข้ามานะครับถ้าเลยไปก็จะเป็นวัดไพรลงวัวนะครับก็จะผ่านอปตมา400เมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งเป็นอปต บัวปักท่านะครับเพราะว่าเราอยู่ตําบลบัวปักท่านะครับตรงหน้าปักซอยก็จะเป็นร้านค้าร้านอะไรนะครับก็ใครมาซื้อตรซื้อที่ตรงนี้ก็าของกินง่ายนะครับก็เลี้ยวเข้ามาจากปากซอยนะครับก็มายัางซอยทางเข้าก็เพียง1นกิโลครึ่งนะครับทางเข้าก็จะเป็นบ้านคนจะปลูกเป็นไม้ประดับขายนะครับอันนี้ซอยเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายต,ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าไปอีก 500เมตรนะครับเส้นนี้ก็สามารถไปทะลุอีกทางเรียบถนนเรียบคลองนะครับแล้วก็ไปยังหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งได้เลยนะครับตรงนี้เป็นทางสาธารประโยชน์นะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับก็เลี้ยวเข้ามา500เมตรแค่นั้นเองนะครับก็ถึงแปลงที่ดินนะครับแปลงที่ดินของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับว่าแปลงที่ดินเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ครับวันนี้เรามาดูแปลงที่ดินนะครับตรงนี้มีเป็นแปลงที่ดินในจังหวัดนคปรปฐมนะครับอันนี้อยู่อำเภอบางเลนนะครับขนาดนื้อที่200ตารางวานะครับแปลงที่ดินเป็นลักษณะเป็นร่อง สวนนะครับคือร่องสวนเก่านะครับนี่ครับเป็นร่องสวนเก่านะครับใีร่องมีน้ำนะครับก็จะมีต้นกระถินขึ้นมานะครับซึ่งแปลงนี้นะครับอยู่ในอำเภอ นะครับเอครับเป็นรังส่วนนะครับใครจะปลูกบ้านกลูกของที่นิดนึงนะครับส่วนที่เหลือก็ทำปลูกต้นไม้ปลูกทำสวนทำไรายได้นะครับตรงนี้ เดินเข้ามา,าด้านในด้านลึกจะลึก3ามสเมตรนะครับส่วนด้านกว้างก็กว้างประมาณ21เมตรนะครับด้านกว้างปิดสนเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยนะครับตรงนี้นี่ครับเสาปูนของเรานะครับตรงนี้ 21เมตรนะครับเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยนะครับตรงนี้ขนาดนื้นที่200ตารางวานะครับ สวนได้แล้วครับปลูกบ้านได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ห่างจากถนนที่ไปวัดไผ่ลุงวัวนะครับห่างเข้ามาเพียงกิโลกว่านะครับก็เข้ามาตรงนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตนะครับอันนี้เป็นทางสาธารประโยชน์นะครับถนนคอนกรีตถ้าเลยแปลงของเราไปนิดนึงก็จะเป็นบ้านคนนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มีน้ํามีไฟนะครับแต่ว่าก็ต่อได้นะครับจากบ้านที่อยู่ใกล้ๆกกันนะต่อไม้ที่เดียวมีน้ำ ายฟ้านะครับนี่เรามาอยู่ท้ายแปลงนะครับอยู่เราําล่องไม่ได้นะครับถ้าใครซื้อก็สามารถทําสวนได้เลยนะครับตรงนี้เป็นร่องสวนเก่านะครับเป็นเคยเป็นสวนเกษตรที่เขาทําเป็นล่องปลูกต้นมะม่วงนะครับตรงนี้ก็เป็นทางสะดวกนะครับ แล้วก็ถือว่าไม่เปลี่ยวนะเพราะว่าอยู่ใ,ใกล้กับชุมชนแล้วก็ใกล้ๆบ้านนะครับบ้านห่างกันก็ประมาณตักงห้าสิเมตรนะครับนี่ครับบ้านาเลยไปก็จะเป็นคลองนะครับส่วนด้านนั้นก็ออกได้ครับออกได้2ทางครับ ส่วนบ้านนี้เขาจะต่อไปมาจากฝั่งเยียบ่องตรงนี้นะครับนี่ครับ,รบดูนะครับแผ่นดินของเรา ด้านหลังคนระับยาว36เมตรนะครับแล้วก็น้ากว้างสวยครับปลูกบ้านได้นะครับนนมีนีบรรยากาศก็ถือว่าโล่งโปร่งสบายนะครับแล้วก็เดินทางถือว่าเดินทางสะดวกนะครับตรงนี้อยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วก็ใกล้ๆกับถนนนี้ที่จะไปวัดไผ่ลุงบัวแล้วก็ถ้าไปเส้นทางไฟ สีนะครับไปสุพรรณบุรีนะครับแถวนี้เขาก็ทำเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะตอนเข้ามาก็เห็นปลูกเป็นอะไรนะฮะเป็นปลูกไม้ขายนะครับเป็นไม้ประดับขาย เดี๋ยวเราขับรถไปดูนะครับตรงท้ายแปลงนะครับหลังจากผ่านแปลงที่ดินของเรานะครับไปมันก็จะเป็นบ้านคนแล้วจะไปยังคลองนะครับอันนี้ตรงริมคลองก็จะเป็นถนนเรียบคลองนะครับแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งทางหมู่บ้านนี้ก็มีหลายลังค้าเรือนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สัญจรผ่านเส้นทางเรานะครับเพราะว่าเขาออกสะดวกนะครับแต่ก็สามารถเข้าออกอีกทางหนึ่งได้นะครับแต่บางหลังก็เข้าออกทางนี้นะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ห่างจากถนน3ามสนะครับเส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับก็ห่างระยะทางจากแปลงที่ดินนะครับถึงตรงนี้ก็10กิโลเมตรนะครับห่างจากโรงงานเบียสิงนะครับแปกิโลเมตรนะครับมาจากกรุงเทพนะครับก็ห่างจากเซ็นทัลเวสเกตเพียง46กกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งวิ่งเส้นทางสะดวกมากนะครับ นี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับแปลงนี้200กลตารางวานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับหน้ากว้างก็ประมาณ22เมตรนะครับกลลึกประมาณ36เมตรนะครับซึ่งเราก็ขายเพียง4 5 0 0 0 0บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครกำลังมองหาที่สำหรับปลูกบ้านนะครับส่วนที่เหลือก็สามารถทำสวนทั้งเกษตรได้นะครับดินดีเแล้วครับตรงนี้ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับเราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนํามารีวิวทุกท่านนะครับชมอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมาก